สวัสดีครับ ผมคิมครับ
สวัสดีครับผมไปครับผม
ครับผมจากร้าน OKK ไว้นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเฟรมตัวปี
เฟรม
21
สีใหม่
ปีนี้สีใหม่นะฮะจริงๆก็ตัวนี้สีออกมาสักพักแล้ว คือตั้งแต่ปี 20 ตอนปลายปีที่แล้วเราก็ได้เห็นกันมาแล้ว แต่ว่า ตอนนี้ที่ร้านเราก็ เอามาให้ดูตัวจริงกันดีกว่า ตอนนี้ทางร้านเรามีไซส์
อ่า
XS กับ S จังหวะก็ลูกค้ามีเข้ามาเล็งๆดู
ครับผม
แล้วก็มาทำรีวิวให้ลูกค้าดูเลย
อ่า ครับผม
ก็ เดี๋ยววันนี้แปลกหน้าหน่อยเราก็มีหมวกอบูสจากทางเยอรมันนะฮะ
ครับผมสีขาวพี่คิดเป็นสีขาวนะครับของผมเป็นสีชมพู
ก็มีสี ขาว ใช่ครับ ก็หมวกค่อนข้างจะเบาดีนะฮะ แล้วก็ผมรู้สึกว่า
เบาเบา กระชับ
เราขายมาสักพักแล้วแต่ว่าไม่ค่อยออก อาจจะไม่เป็นที่รู้จักของแบรนด์ก็มาฝากรีวิวหน่อย
ใช่
ผมว่าหมวกค่อนข้างจะดีนะ อย่างไซส์ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นไซส์ L ก็ของไปน่าจะ M เหรอ
ของผมน่าจะ M นะ น่าจะ M
เดี๋ยวลองดูนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ที่ผมเห็นแวบๆของผมอะ ของผมไซส์ 54 ถึง 58 นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ 250 กรัมนะ ก็เรียกเป็นขนาดหัวแล้วกัน ก็คือตอนนี้ 54 ถึง 58 ในเพจเขาก็เขียนนะครับ
ของผมใหญ่กว่าสิถ้างั้น
เอาใหญ่ไวก่อนไหนเขาดูครับ
ผม 57ถึง61แสดงว่าหัวผมฟูแล้ว
นี่
แน่น
เนี่ยอย่างไซส์ 57 ถึง 61 ตอนนี้เขาเขียนว่า 310 กรัม เพราะว่าไปเขาไซส์ใหญ่กว่าผมครับ ของผมไซส์เล็กกว่า เป็น 54 58 ก็
แต่เบานะพี่
เบานะ ผมว่าดีด้วย
เบานะเบาหัว
ก็ไม่ค่อยใส่เหมือนกันนะ เพิ่งจะลองจับดูก็โอเค
ใช่
กระชับดีแล้วก็เบาดีนะ
ครับ
ระบายลม aerodynamic ก็ผมว่าดีเหมือนกัน
โอเค
มาเข้าเรื่องกันนะ ตอนนี้ก็ มาดูตัวเฟรมนะครับ ปี 21 เนี่ย แตกต่างจาก ตัวเฟรมของปี 16 ถึง 20 หลายๆจุดเหมือนกัน แล้วก็ด้วยราคาตอนนี้มี up ขึ้นมาก็ ผมว่าลูกค้าหลายคนก็อาจจะมาอยากจะรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง ทำไมต้องมีราคาขึ้นมาจากมีตัวโมเดลเก่า เพราะว่าราคามันระหว่าง จะมา 40,000 กว่าถึง 5-6 หมื่นเงี้ย มันมีช่องว่างราคาอยู่
อ่า
ผมว่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันวิเคราะห์กันว่า
มันอะไรเพิ่มมา
มันน่า เพิ่มแล้วคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ได้ครับ
มาทีนี้
เดี๋ยวเราดูสีกันคร่าวๆก่อน งานสีของปีใหม่ๆของ Giant เนี่ยก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่างานสีเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น ในซีรีส์เดียวกันกับตัวปีใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกหรือริมเบรกเนี่ย มันก็จะสีค่อนข้างจะสวยเลยปีนี้ผมรู้สึกว่าสีจะสวยกว่าปีก่อนๆหน้าเยอะมาก อย่างตัวนี้เป็นสี
สีอะไรครับเป็น
Astral Aura
Astral Aura อ้าวเรียกง่ายๆก็ Aura แล้วกันนะฮะ สังเกตไหมฮะ เดี๋ยวเรามาทำ insert ใกล้ๆกันนะ ตัวนี้
เป็น two-tone เนาะพี่คิม
เห็นไหมฮะ สังเกตง่ายๆก็เป็น two-tone แต่สีนี่เราว่ามันยังไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็ดูด้วยจากสายตายังไม่ได้มี metallic เท่าไหร่ก็แต่ว่าด้วยการเคลือบสีผมว่า
ยังไม่มี
สวยงามมาก แล้วก็ เป็นสีแบบผมว่า สะดุดอะถ้าชอบสีแบบแนวแนวแบบแฟนซีนิดๆนะผมว่าแล้วก็ อย่างจับเนี่ยตอนนี้ผมเห็นถึงจุดแตกต่างหลายๆ จุดของเฟรมแล้ว แล้วก็
อืม เนี่ย
ดูแล้วน่าจะโอเคเลยซึ่งผมเองผมก็ใช้หลาย
สองพี่คิม
ๆ ตัวจากปีตั้งแต่ปี 2016 จนปี 2020 เนี่ย ผมผ่านมาหลาย ๆ ตัวอย่างสีดำ สีดำส้ม สีอัปซิน สีCameron Blue หรือเป็นสีอย่างตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ Pure Red เป็นตัวดิสเบรกในปีของปี2019
เลส อ่า
ผมว่าแต่ละตัวเนี่ย เรื่องสีของ Giant เนี่ย ตอบโจทย์เลยนะ แล้วก็ เริ่มมีเทคโนโลยีของสีดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าโดยหลักแล้วในตระกูลตั้งแต่ปี 16 ถึง 20 เนี่ย สีที่คนชอบก็คือสีดำด้านกับสี Applesin ต้องเป็นรถที่เบา
อ่า
แปลกมากเพราะด้วยของสีที่น้อย แล้วมันก็ทำให้รถเบาลงจากการเคลือบสีอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าในปีใหม่เนี่ย มันก็มีการทำสีขึ้นมา แต่ว่าโดยน้ำหนักเนี่ยผมว่าลูกค้าบางทีอาจจะไม่ได้ซีเรียสแล้ว เพราะว่ายิ่งปั่นยิ่งใช้มันปั่นแล้วสนุกแล้วก็ดีด้วยความ sprint ง่ายรถเบาอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปเพิ่มโจทย์เรื่องของการเพิ่มขนาดของล้อ
อ่า
ให้เป็นขอบสูงมากขึ้น อย่างผมใช้เอง
ใช้แบบ ตรงตระกูลมากขึ้นขึ้นเขาก็เป็นขอบเตี้ยไปอะไร
ใช่ ก็ใช่ อย่างผมเองผมเซ็ตปั่นในสุภูมิผมก็ใช้เป็น
ก็สนุก
kit เลี่ยมดิสเบรกนะ
ของมาวิก
ผมว่าก็โอเคนะ ในระดับช่วงว่างของเอเวอเรสระหว่าง 30-40 เนี่ย ผมว่าตอบโจทย์ในการปั่นได้ดี แล้วก็เพื่อนผมอย่างบางคนเขาไปปั่นใส่ล้อขอบสูงอย่างพวก 50-60 การทะยานในรอบสูงๆ
อ่า
อย่าง 45-50 ก็ดีขึ้นด้วย รอบก็ได้ตอบโจทย์มันก็ขึ้นอยู่กับล้อที่เราเซตลงไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆกันในปี 21 แล้วกันว่าเปรียบเทียบจุดที่เราเห็นถึงแตกต่างเนี่ย จากสิ่งที่ผมด้วยความเป็นช่างนะ ก็แตกต่างระดับหนึ่งเลย
อันนี้โมเดลนี้เป็นเอ้ยสีเนี้ยเป็น rim brake นะครับต้องบอกก่อน
ตัวนี้สีนี้เป็น rim brake ซึ่งในปี 21 ก็มีสี rim brake อยู่หลายตัวเหมือนกัน แต่ตัวที่เป็น frame set ที่ได้ผ่านตัวแทนทางเวอร์ไบมาก็จะมีสีเดียวก็คือสีออร่าตัวนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นตัวสังเกตง่ายๆจะเป็นตัวท็อปนะฮะ เป็นเสากระโดง
จากกระโดง
ซึ่งจะเรียกว่า TCR Advanced SL ซึ่งในตัวที่เป็นหลังอานยืดหดเนี่ย เราจะเรียกว่า TCR Advanced Pro
โปร
ซึ่งต่างกันตรงนี้วิธีเรียกคือ Pro เนี่ยมันยืดหดได้ ท่อนั่งจะใหญ่ก็ขึ้นนิดนึง เพื่อจะให้หลังอานยืดหดได้นะครับ แล้วก็ เรามาพูดถึงจุดแตกต่างกันเลยไหม
โอ้นี่แอบเห็นกระโหลกนะเบ้ากระโหลกอยู่เตี้ยมากนะนี่
เดี๋ยวเรามาทำ insert อยู่เตี้ยอยู่เตี้ย ก็ใกล้ๆเดิมนะฮะ ก็ยังคงใช้ระบบเป็น Press Fit 86 เหมือนกัน แล้วก็ เดี๋ยวเรามาทำ insert กันอย่างจุดนี้ฮะ
อ่า
Giant เปลี่ยนแล้วจากปัญหาที่ลูกค้าหลายๆคนที่เคยชอบบอกว่าอยู่ตรงท่อคอหน้าตรงช่วงนี้เดี๋ยวเราทำ insert นะตรงนี้นะ
อ๋อใช่ใช่ เป็นท่อใส่สาย
มันแล้ว แล้วเวลาพลาสติกมันเสียบปุ๊บพลาสติกมันยุ่ยเกียร์ก็เพี้ยน
อ่า
ซึ่งตอนเนี้ยทำมาในหลายๆแบรนด์ย้ายมาอยู่ตรงกึ่งกลางซึ่งบางคนเขาเอามาซ่อนพวกDI2 เป็นพวกตัว junction ซ่อนตัว
อ่า
junction ที่อยู่ปลายแฮนด์เนี่ยมาใส่ตรงนี้แทน
ให้มันเรียบร้อยขึ้น
การเรียบร้อยขึ้นผมว่าก็อาจจะช่องนี้อาจจะมาซ่อนได้แล้วก็ stop สายก็มาใส่ตรงนี้ด้วยก็คือตรงนี้จุดแรกนะที่เราเห็นด้วยตานะเปลี่ยนแล้วก็2เนี่ยที่ผมเห็นก็คือท่อคอหน้า ท่อคอหน้าปกติรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นกลมไอ้นี่จะมีความเหลี่ยมตรงช่วงนี้เดี๋ยวเราทำ insert เห็นไหม
อ่า ใช่ใช่มองด้วยตานี่เห็นเลย
เหลี่ยม
เหลี่ยมเป็นสันขึ้นมา
ด้านหลังเป็นสันเลยผมว่ามันสามารถเพิ่มความ stiff ทำไมมันถึงต้องทำเหลี่ยมเพราะว่าถ้าเราเห็นอีกจุดหนึ่งคือท่อนอนล่างฮะ ท่อนอนล่างเห็นไหมไซส์ที่แตกต่างกันเลย
อ่า รู้สึกแบนมากขึ้น
แบนมากขึ้นเพิ่มขนาดของความใหญ่มันมากขึ้น เดี๋ยวเราทำ insert ตัวเปรียบเทียบเก่ากับใหม่ก็ได้แต่ว่าด้วยเอาที่สิ่งที่ผมเห็นก่อนตัวเนี้ยจะแบนแล้วใหญ่ขึ้นมันเพิ่มพละกำลังในการถีบอัดได้มากขึ้นและดีขึ้นด้วยนะฮะ
อ่า
แล้วก็ ส่วน ต่อมาอันนี้เราเป็นจุดเมื่อกี้เราจุดที่3แล้วตรงท่อนอนล่าง
รู้สึกตรงนี้จะเหลี่ยมใช่ไหม
เนี่ยจุดที่4อันนี้ที่เห็นคือตรงท่อนั่งเนี่ย ทำเป็นเหลี่ยมด้านหลังขึ้นเพื่อเพิ่มความแข็งมากขึ้นเพื่อซึ่งปกติเนี่ยในทรงของทรงกระบอกหรือทรงลงวงรีอะไรเงี้ย
รีอ่า
มันจะมีความอ่อนนุ่มระดับหนึ่งแต่เขาไปเพิ่มความข้างหน้าเนี่ยเป็น aerodynamic ให้โค้งด้านหลังเหลี่ยมมันไปเพิ่มความแข็งแรงของเสาท่อนั่งมากขึ้น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วส่วนตรงข้างบนเนี่ย ตัวที่5เนี่ยตรงนี้ขนาดเนี่ยผมว่าเล็กลง ถ้าเราดูด้วยตาก็เล็กลงเพราะว่า
เดี๋ยวพอเราเทียบกับตัวเก่าแล้วจะเห็น
ใช่ใช่ครับ
ชัด
เพราะดูจากทรงหยดน้ำเนี่ยตรงนี้จะมีความเหลี่ยมมากขึ้นเห็นป่ะก็เหลี่ยมจากท่อนั่งมาตรงนี้ก็เหลี่ยมปุ๊บทำให้ตรงเนี้ยเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปด้วยอันนี้ก็คือแตกต่างกันหลายจุดแล้วส่วน
อ่า ใช่
top tube เนี่ยดูแล้วใกล้เคียงเหมือนเดิมตรงจุดข้อต่อระหว่างท่อนั่งก็ยังคงใกล้ๆเดิมเหมือนกันเห็นไหมฮะก็ยังคงเหมือนเดิมเลยเราดูตรงจุดยึดตรงช่วงนี้ตรงยึดเบรกอะไรก็เหมือนเดิมหมดไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยฮะแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมข้อดีของสาวก Giant คือมีตัวใส่เซ็นเซอร์ sense
เซนเซอร์
ได้ด้วยก็ยังได้เหมือนเดิม
ก็คือ ครบจบเลย
แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยสำหรับ frameset ก็เป็นระบบบลูทูธกับ ANT ให้ในตัวนะครับ
เราเดี๋ยวเราลืมให้ดู
ใช่
อุปกรณ์เยอะมากนะฮะในกล่องเป็นถุงเลย
ใช่ก็จะเป็นถุงแล้วก็ ตัวระบบของยึดตัว สับจานก็เป็นระบบ clamp on และเราก็สามารถซื้อสับจานแบบในตลาดทั่วไปก็เป็นระบบ
อ่า
เขาเรียกว่า base on นะฮะก็คือไม่มี clamp มันเพราะว่าด้วยเฟรมที่ มีตัวยึดสับจานให้อยู่แล้ว แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยกระโหลกก็ที่เราพูดกันก็คือเป็นระบบ Press Fit 86 ซึ่ง Giant ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ระบบ Press Fit 86 อยู่แล้ว
ก็หาง่ายตามท้องตลาด
ใช่ แล้วส่วนเบรกก็คงทำเหมือนเดิมนะฮะ ก็คงใช้ร้อยสายเข้ามาในจุดท่อนนอนนั่งท่อนนอนตรงเนี้ยเหมือนเดิม
แล้วก็
ปกติทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
แต่ที่ผมแอบเห็นในถุงเนี่ยรู้สึกว่าคอเนี่ยจะไม่เป็นทรงกลมละพี่หิมถ้วยคอ
อ๋อถ้วยคอ
จะเป็นลักษณะเนี่ยฮะ
ไหนขอดูฮะ อ๋อ
จะแอบเหมือน
โอเคโอเค
integrate นิดหน่อยแต่ว่ายังคงเป็น stem ปกติ
ก็ผมว่า ก็อาจจะมีส่วนนะด้วยลักษณะของถ้วยคอแต่ว่า ด้วยตัวเนี้ยไม่ได้ซ่อนสายไงฮะ แต่ว่าถ้วยคอเขาออกแบบมาให้กับพวกกลุ่มดิสเบรกด้วย คืออาจจะมีการใช้งานร่วมกัน ก็เลยทำ สามารถที่จะ ใช้งานระดับเหมือนกับเขาใช้ part เดียวกันในการที่ใช้ถ้วยคอ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างหลังอานเนี่ย ทรงก็เป็นทรงใหม่แล้ว หลังอานก็จะดูรู้สึกยาวๆขึ้นนะ ตัวนี้หลังอานเดี๋ยวเราเปิดดู นี่เห็นไหม
อ่า
อุ้ยหลังอานให้มา2อันด้วยปีนี้ สุดยอดมากฮะ
เนี่ยบางลูกค้าบางท่านมีปัญหานะครับไอหาอะไหล่อะไรอย่างนี้
ก็เก็บไว้เก็บ part ไว้ เพราะปกตินี่เราเจอแค่อันเดียว
ใช่
ในปีเก่าๆ ตัวนี้ได้มา2อันถือว่าคุ้มมาก แล้วก็มีตัวรอง ในการต่อ spacer บางคนต้องการเบาอย่างเงี้ยเราจับแล้วเห็นเลยว่าเบาแตกต่างกัน บางคนอาจจะเบาก็ใช้ตัวสั้น
น้ำหนักต่างกันเลย
บางคนอยากได้ตัวยาวก็เพิ่มความ stiff เราก็สามารถเลือกใช้ได้
แล้วก็
แล้วอย่างถ้วยคอที่น้องเขาบอกเงี้ย น้องไปเขาบอกก็ถ้วยคอเขาจะมีทรงมันก็จะรองรับกับการใช้ stem OD2
อ่า
เพราะตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือตะเกียบเขาอะเป็น OD2 OD2 นี่ก็คือเวลาเรียกก็คือ 114 แต่ใน oversize แบบทั่วๆไปเราเรียก118 ก็คือเป็นระบบ นิ้วหุน ไอ้นี่มันเป็นนิ้ว2หุนก็คือ
อ่า
114 นะฮะ
ภาษาลูกค้าก็คือคอใหญ่กับคอเล็กนั่นเอง
คอใหญ่คอเล็ก ไอ้นี่คือจะใหญ่กว่าชาวบ้าน ก็จะเป็นในตระกูลในตลาดจะมีหลายยี่ห้ออยู่ตอนนี้ก็เริ่มอย่างเช่น
อ่า
Giant Cannondale อะไรเงี้ย ก็ใช้เป็น ไม่ใช่ Cannondale โทษที Canyon นะ Canyon ที่ใช้ระบบ
แคนยอน
OD2 ในตลาดนะครับ แล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์ก็ดูแล้วก็ปกตินะฮะ ก็ยังใช้เป็นระบบเซนที่แจ้งไว้ เดี๋ยวเรามาทำ
ที่ติดตรงตะเกียบไอ้ตรง
ตรงท่อ chainstay ล่างนะครับ
chainstay
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรถ้วยคอก็ยังคงเป็น part เดิมปกตินะครับ แล้วก็ มีจุดยึด รองรับ DI2 ด้วย mechanic ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวสายหลังก็ยังมีจุดยึดเหมือนเดิม part เหมือนเดิมทุกอย่างก็จะมีตัวหยุด ส่วนท่อคอหน้าที่แจ้งไว้ part เนี่ยเขาเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเราทำ insert ให้ดูอีกทีว่าจุด
อ่า
ตัวหยุดสายหน้าเนี่ยก็แตกต่างจากเดิม
ก็คือเหมือน ร้าย ร้อยอ้อมลงมาท่อท่อ
อ๋อเหมือนเรื่องปกติเหมือนทั่วไปก็คือจากซ้ายขวามาลงเข้ามาแล้วลงมาใต้เฟรมแล้วก็ผ่านสับจานตีนผีปกตินะครับ
อ่า
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็รุ่นนี้ก็ยังดีอย่างว่าสามารถที่จะใช้เป็นจานหน้าซิงเกิลได้ก็เราก็ถอดสับจานออก
อ่า ใช่
เพราะว่าถ้าสับจานเบี้ยวเราก็ part เราก็สามารถซื้อเฉพาะ clamp สับจานเปลี่ยนได้ด้วย นะครับเพราะว่า
ก็จะเบาเบาขึ้นไปอีก
ใช่ก็ยังดีกว่าบางยี่ห้อซึ่งเขาอาจจะยิง rivet หรือไม่ก็ เชื่อมลงไปเลยซึ่งเวลาเกิดเบี้ยวหรือมีปัญหามันก็ทำอะไรไม่ได้ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยน
เชื่อมมาเลย
part ได้ นะครับส่วน dropout ก็ยังคงใช้ part เดิมเป็นแบบโค้งนะฮะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้าเกิดรถล้มตีนผีเบี้ยวแล้วก็เปลี่ยน dropout ได้ซึ่งราคาก็ ประมาณ 400-500 บาทไม่แพงมากแล้วก็หาซื้อง่ายด้วย
อ่า
ก็ประมาณนี้
เรามาดูน้ำหนักกันไหมพี่ฮิม
น้ำหนักนะต้องไปหาละ น้ำหนัก แต่จับเนี่ยค่อนข้างจะเบาอันนี้คือไซส์ S นะฮะไซส์ S เดี๋ยวเรามาดู นี่เฉพาะเฟรมนะฮะ ก็830 กรัม ก็ถือว่าอยู่ใน range พอดีพอดีเพราะว่ามันด้วยสี
ด้วยสี
ซึ่งมันเปรียบเทียบกับตัวอื่นมันอาจจะ Giant เคยทำอยู่700กว่า
ตัวนี้มัน
อย่างพวกอัลฟาซินสีดำ
งานสีละเอียดนิดนึงครับมันอาจจะเป็นเรื่องความหนาของสี
ใช่ส่วนใหญ่แล้วสีก็อยู่ประมาณบวกลบ100กรัมถึง200กรัมอ่ะแล้วแต่ยี่ห้อครับ ก็โดยหลักแล้วโอเคนี่เฟรมก่อนนะครับ
แต่เท่าที่ผมเนี่ยผมเองส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ
แล้วเดี๋ยวเรามาตะเกียบ
ซีเรียสเรื่องสีผมต้องบอกเลยว่าข้อรอยต่อระหว่างสีม่วงกับสีฟ้าของ Giant เนี่ยทำมาเนียนมากนะครับคือ fade มานี่ พอดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราต่อเรื่องน้ำหนัก
น้ำหนักของตะเกียบก็330กรัมกับ800เท่าไหร่นะเฮีย
เมื่อกี้830
830ก็เป็น
พัน
1,160
แต่ว่าอันนี้ยังต้องตัด
ก็ ตัดอีกนิดหน่อย
มีตัดหลักอานตัดซางอีกนิดหน่อยก็
ก็ตีไว้สักโลหนึ่งสำหรับเฟรมซึ่งมาเป็นรถตัวท็อปถือว่าโอเคถือว่าเบานะเพราะว่า
โลหนึ่ง ว่าเบานะเบา
ถ้าเฟรมโลหนึ่งชุดเกียร์สัก2โล ล้ออีกสัก2โลก็ถือว่าโอเคแล้ว4โล 5โลกว่าแล้วก็พวกแฮนด์
ก็ 5 โล
stem component อีกสักโลหนึ่ง
ก็เป็น 6 อาจจะ
ก็
6.5 แล้วกัน6โลครึ่ง
6 โลกว่าในระบบ rim brake ซึ่งผมว่าโอเคในชุดเกียร์ระดับแบบชุดเกียร์2โลนะก็อาจจะเป็นพวก forged หรือเป็น Race หรือเป็น Dura-Ace อะไรเงี้ยหรือว่าอย่างค่าย Campagnolo ก็เป็นพวก Record Super Record สักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตัวล่างอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเราก็อาจจะบวกไปอยู่สัก7โลกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้โดยหลักๆแล้วผมว่า ด้วยงานสีโอเคยอมรับได้แล้วก็ตัวฟอนต์ ในโลโก้ของเฟรมก็ถือว่าเป็นโลโก้ใหม่แล้ว
เด่นชัด
ใช่
ตัดขาวมาสวย
แล้วก็ส่วนการรับประกันนะฮะไม่ต้องห่วงลูกค้าที่ซื้อกับทางเราหรือ ทางศูนย์ที่เป็นรถ นำเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราดูแลให้รถสำหรับลูกค้ามือแรกเนี่ย5ปีเลยนะครับแล้วก็ส่วนสีเราดูแลให้กับลูกค้า1ปี ซึ่งมองว่าลูกค้าเนี่ย ในกลุ่มที่สามารถมองวางแผนแล้วซื้อด้วยระยะยาวเนี่ยใน5ปีเนี่ยคุณใช้เนี่ยตกปีนึงไม่กี่ตังค์เองนะ แล้วก็คุ้มแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอบางคนเปลี่ยนเร็วไป
คุ้มนะ คุ้ม เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนไปก่อนคือรถเนี่ย บางอย่างเนี่ยรถมันดีอยู่แล้วคือคุณเปลี่ยนรถหรือเปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนชุดเกียร์เนี่ยทุกอย่างมันมีผลสำคัญหมดบางทีอาจจะเปลี่ยน feel ไปเลยด้วยการเปลี่ยนล้ออย่างเดียวคือถ้าคุณตัดสินใจมาทางด้านรถแบบนี้แล้วอ่ะมันเป็นรถ all round มันไม่ได้ aerodynamic จ๋ามัน
ไม่ใช่เฉพาะทาง
ใช่อย่าง Giant เนี่ยมันแบ่งกลุ่มแล้วเป็น all round ก็คือจะเป็นรถอยู่ในกลุ่ม TCR ซึ่งใน stage เนี่ยก็ใช้ตัวนี้เป็นรถแข่งทั้ง all round แล้วก็ทางเรียบ
ทั้งใช่ทั้งทุกสนาม
แล้วก็ aero ด้วยแต่ถ้าเป็นรถ aero จ๋าอย่าง Giant เนี่ยเขาก็ทำเป็นรุ่น Propel Advance เนี่ยก็จะเป็น aero จ๋าเลยคือถ้าชอบก็ไปตัวนู้นก็ได้ซึ่งมันเป็นรถซึ่ง aero น้ำหนักก็จะมากสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยจะให้น้ำหนักที่เบาแล้วก็พุ่งได้ดีระดับหนึ่ง แล้วก็เฟรมตอนนี้ก็บอกเลยฮะปี21ตอนนี้หาของค่อนข้างยากด้วยแล้วก็ มีไม่กี่ตัวเพราะว่าในตลาดตอนนี้อย่างปีแล้วที่เรามาเจอกันในสถานการณ์โควิดเนี่ย โรงงานก็ปิดไปไม่มีของ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามากิ้งก้างนะฮะถ้าเรามีเราก็ พร้อมที่จะขายให้แล้วก็บางตัวเราอาจจะเสนอหรือหาสินค้าให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับ
ครับผม ส่วนใครที่ชอบริมเบรกเดี๋ยวเราอาจจะมีคลิปหน้า มาให้ดูกันนะครับในเวอร์ชันของริมเบรกก็จะเป็นอีกสีหนึ่งไปเลยนะฮะ
คลิปหน้า ครับผมตอนนี้เราก็ทำช่อง YouTube แล้วนะฮะก็เอาง่ายๆกันก่อนก็เดี๋ยวฝากลูกค้าใครชอบใครติดตามเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับว่าเรามี ลักษณะเป็นยังไงหรือ คลิปควรจะพัฒนาไปแนวไหนก็ฝากลูกค้าทำคลิปหรือเป็นคอมเมนต์มาให้เราดีกว่าติชมมาเลยว่ากันมาเลยคุณยิ่งเกลียดคุณยิ่งชอบผมอะเชื่อผมอาจจะแบบเฮ้ยน้องสองคนแม่งยังพูดไม่บู๊เกินอ่ะเดี๋ยวผมก็พยายามจะหาคำพูดเด็ดๆมาให้
ติชม ยังมือใหม่ครับยังมือใหม่
มือใหม่นะเดี๋ยวเราเติมสีสันให้ในคอมเมนต์เราว่าเฮ้ยโหพี่ชอบแบบนี้ไม่รู้กันอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะเติมคอมเมนต์มาให้จะได้ฟังและสนุกสนานในคลิปด้วยนะครับก็
ได้ครับ หรือใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกได้
คอมเมนต์มาเราจะได้ทำคลิปถูกต้องตามที่ลูกค้าต้องการดีกว่านะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้จะทำคลิปอะไรเพราะว่าด้วยสิ่งที่เราเจองานทุกวันอ่ะอาจจะเบื่อบ้างในไลฟ์สไตล์คือลูกค้าบางทีอาจจะแบบบางอย่างเนี้ยเรายังไม่เคยทำเลยนะคลิปตั้งเกียร์สอนลูกค้าตั้งเกียร์
ใช่ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอนะตั้งเกียร์
ซึ่งเพิ่งแบบ ผมเองก็เจอทุกวันแต่ว่า ลูกค้าอีกส่วนหนึ่งหรือนักปั่นหลายๆท่านไม่มีความรู้เลยบางทีอ่ะสามารถคุณ DIY เองได้อ่ะ do it yourself อ่ะ
บางคนชอบหลวมชอบอะไรก็แค่ไปปรับกันได้เลย
คือไม่จำเป็นต้องมาหาร้านอ่ะ ใช่อย่างที่ร้านเนี่ยบอกเลยลูกค้ามาตั้งเกียร์ผมไม่เคยคิดตังค์นะตั้งแต่ทำมาเนี่ย คือมาเนี่ยแค่เขามาหาเรานี้ก็ดีใจแล้ว แต่ว่าบางทีแบบแบบไปเห็นเขามาบ่นๆแบบไปตั้งเกียร์เนี่ยเสียตังค์ผมว่า ก็เลยแบบเดี๋ยวว่างๆผมมาทำคลิปให้
เดี๋ยวเราทำนะ
จะได้
จะได้รู้กันเองเลย
รู้กันเอาแบบเอ้ยเอาทั้งละเอียดกับหยาบๆแล้วกันคลิปหยาบๆหน่อยก็อาจจะทำสั้นๆวิธีการตั้งเกียร์ด้วยการใส่ตั้งสายสลิงแต่วิธีการเริ่มต้นเลยตั้งแต่การเซตเกียร์ใหม่ๆเลยเดี๋ยวเราทำให้
อ่า นะฮะ
แล้วพยายามติดตามพวกผมแล้วกันจะได้มีกำลังใจในการทำช่อง นะฮะแล้วก็เดี๋ยว
ได้ครับผม
ประมาณปีนี้เราก็จะวางแผนในการทำคลิปให้เรื่อยๆแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ผมคิมครับจาก
ครับผม ได้ ผมไปครับผมจาก OKK Bike นะครับวันนี้ก็ลาไปกับเจ้า
ออนไลน์ ครับ
Giant TCR นะครับ
เจแอน ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ